บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะกุไดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้นะครับผมจะมารวม บ้านสี่หลังล่าสุดที่ พวกเรา ได้สร้าง ให้การช่วยเหลือ กับครอบครัวทั้งสี่ครอบครัวนะครับ จะรวมภาพนะครับแต่ละหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพตอนเดิมกับตอนที่สร้างเสร็จใหม่ จะเป็นยังไงนะครับผม อ่าเราเป็นทีม YouTube นะครับมอบมอบความสุข มอบรอยยิ้มมอบชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาเหล่านั้นนะครับผม มาดูบ้านหลังแรกกันเลยครับผมบ้านคุณยายนางบ้านอีคุดนะครับผม ข้างหลังก็เป็นบ้านหลังเก่านะครับผมที่ยายนางใช้อาศัยอยู่นะครับ ทรุดโทรมนะครับผมจะล้มแหละไม่ล้มแหละนะครับ เวลาฝนตกน้ำท่วมนะครับ การใช้ชีวิตที่ลำบากนะครับผม พวกเรา ได้ไปลงสำรวจแล้วก็เห็น ว่าสมควรในการช่วยเหลือนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังนะครับ สร้างบ้านหลังใหม่ ให้แก่นางนะครับ นี่เป็นบ้านหลังใหม่ของคุณยายนางนะครับผม ยายนางเผยว่า เหมือนกับได้ชีวิตใหม่นะครับผม ถ้าไม่มีพวกเราก็คงจะ อยู่แบบลำบาก อีกนานนะครับก็ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นการ มีห้องนอนห้องน้ำห้องครัวเบ็ดเสร็จนะครับผมนี่เป็นการส่งมอบอย่างเป็นทางการนะครับ และก็มาดูบ้านหลังที่สองที่เราให้การช่วยเหลือนะครับบ้านน้องสามพอน้องเพชร น้องพลอยน้องเพชรนะครับผม สภาพเบอร์บ้านหลังเดิมก็ แบบนี้นะครับผมอยู่แบบไม่มี กำแพงไม่มีประตูนะครับผมเป็น เด็กสาวสองคนเลยก็น้องผู้ชายน้องเพชรคนเล็กนะครับผม พ่อเสียนะครับ ออยู่แบบลำพัง เราก็ได้สร้างบ้านหลังใหม่เป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม ที่ผู้ใหญ่ใจดีท่าน จัดเต็มให้ น้องทั้งสามพอนะครับบ้านสามพอให้ มีบ้านที่ปลอดภัยรัดกุมมีประตูมีหน้าต่างมี ความปลอดภัยมากขึ้นนะครับผมนี่นะครับสวยงามเลยนะครับผม บ้านอีคุดเช่นกันนะครับผมหลังนี้นะครับน้องสามพอ สรุปภาพรวมครับ ซึ่ง ภาพที่ ออกมาในคลิปตอนนี้นะครับผมก็จะมี คลิปในช่องของบ่าวไทโส้ทั้งหมดนะครับผมบ่าวจะตัดไปบางช่วงนะให้ชมกันนะครับผม มาดูบ้านหลังที่สามที่เราให้การช่วยเหลือครับร้านค้าเอกกี้ซียูนะครับผม เป็นทีมงาน YouTube ที่ ทำงานด้วยกันถ่ายคลิปด้วยกันทำ YouTube ด้วยกันนะครับผม ทำร้านค้าหลังใหม่ให้กับเอกกี้นะครับนี่เป็น ร้านค้า เก่าที่เอกกี้ใช้ขายของนะครับเพื่อที่จะ หารายได้ให้กับครอบครัวนะครับ นี่ครับเป็นสภาพร้านค้าเก่านะครับผม ทางผู้ใหญ่ใจดี มองเห็นแล้วว่า สมควรที่จะ ทำร้าน ใหม่ให้นะครับก็ได้มาแบบนี้นะทีนะ ร้านค้าที่ใหญ่โตนะพวกเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับผม นี่ครับขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะที่ มอบร้านค้าหลังใหม่ให้กับเอกกี้ซียูนะครับผม ในการส่งมอบนะทีมงานเราร่วมแรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ ในร้านค้า หลังใหม่นะครับผม ที่สามารถ เอาสิ่งของมาขายได้เยอะขึ้นนะครับ ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาดูหลังล่าสุดนะครับหลังแม่เล็กตาซอยนะครับ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ สู้ชีวิตนะครับผม นี่เป็นบ้านหลังเก่านะครับที่ อาศัยอยู่กับสามีกับลูกสาวสองคนนะครับ ทีมงานเราได้ไปสำรวจแล้วก็เห็นว่าสมควรแก่การช่วยเหลือนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีจัดเต็มให้นะครับผม สร้างบ้านหลังใหม่ให้แบบนี้นะครับผม เป็นบ้านสองห้องนอนหนึ่งห้องโถง ห้องน้ำห้องครัวครบเสร็จนะครับ หลังใหญ่โตพอสมควรส่งมอบเรียบร้อยนะครับผม ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกทุกท่าน ทีม YouTube ทุกคนนะครับผม ผลบุญในการทำความดีในครั้งนี้ก็ขอให้ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับมีความเจริญรุ่งเรืองทุกเรื่องนะครับผม ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับผมก็ สิ่งที่ไม่ดีก็ ให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่านะครับ ปีใหม่เข้ามาเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ติชมมาได้ครับพร้อมปรับปรุงแก้ไขนะครับผมสิ่งไหนที่มันไม่ดีปีเก่าก็ กราบขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม